นี่ปั๊บ
อ่ะป้า
จะแปะแล้วจะ
ป้า
กล้องหนึ่ง
มองเห็นลำบากหน่อยอันนี้
ครับ
เราแปะครับเอาไปเลย นี่ครับแปะไปเลย
Clap along if you feel like a room without a roof.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมีคนส่งของมาให้เรา
ส่งด่วน
พัสดุนี้ส่งมาจากเว็บไซต์ gogoprint นะครับใครอยากปริ้นการ์ดงานแต่งโบชัวสติกเกอร์แล้วก็นามบัตรอะไรเนี่ยปริ้นได้หมดเลย
โกโก้ ปิ้น
เดี๋ยวจะทิ้ง
เราก็ปริ้นมา
ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่เห็นของเลยแล้วก็
ใช่ มาดูฝีมือ
เพิ่งจะได้
ยังไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นอะไรยังไงรู้แต่ว่าเป็นสติกเกอร์กับโปสเตอร์นะคะเรามาดูที่ว่าเขาออกแบบโปสเตอร์มาให้เราเนี่ยเป็นอย่างไร
ฝีมือดีขนาด
ยิบ
ยังไงดีแกะ
ไหน
เปิดเลย
เปิดเลยครับ เปิดเลย
เชฟ
ชาวล็อกนะชาวล็อก
เปิดดิ โอ้ยงานกูไม่เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้
มันหั่นทีเดียวก็ขาดแล้วแหละ
ทิ้งไป
ไอ้ไม่มีของ
เอ้า
ไอ้จะไม่ทำอย่างนี้เนี่ย
เอาของนี่เฮ้ย
เดี๋ยว
อ๋อผิด
พวกมึงดึงสติกันนิดนึง มึงเป็นอะไรเนี่ยเมาย
นี่ทำอย่างนี้อันนี้ก็ใช่ทำอย่างนี้ครับ
ยาฉีดอะไรกัน
เย้
ก็อันนี้ก็สติกเกอร์ใหญ่ของเรา
เดี๋ยวนะ
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
หู
ฮะอะไรนะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยหู
โอเค
อันนี้ก็คือสติกเกอร์อันใหญ่ของเรา
สวยมากเลย
แฮะโปสเตอร์
อันนี้โปสเตอร์นะดูก่อน จริงๆลายเนี่ยเราออกแบบเองโดยที่มีเขาช่วย
ดูหน่อยดียังไม่เห็นเลยสวยว่ะ
แต่พวกเขาช่วยออกแบบแต่เขาก็พิมพ์บนหนังสืออะไรพวกเนี้ยแล้วก็ใส่รูปไปแล้วก็ช่วยออกแบบนิดนึงนะซูมให้
สวยไหม
หน้าไปแปะที่ตูดรถ10
ทุกคนดู
ล้อนะฮะเหมาะมาก
ใครอยากได้ไปแปะตูดช้างกับรถ10 ล้อติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ครับ
อันนี้มันคือผมสั่งเป็นเคลือบด้านด้วย มันมีเคลือบด้านเคลือบใสหรือไม่เคลือบ
เคลือบเงา
อันนี้เป็นเคลือบด้านหรือเคลือบเงาเนี่ยเงาอันนี้เคลือบเงาพูดผิด
ด้านเหรอเนี่ยเงา
อันนี้เป็นเคลือบด้านเพราะว่าตรงเนี้ยด้าน
ไหนด้านอ่ะ หน้าไหนด้าน
อ๋อ
หน้าคนอ่ะด้านนะ
เคลือบหน้าด้าน
อันนั้นคือน่าจะเป็น โลโก้เราหรือเปล่า
สติกเกอร์ของเรานั่นเองแกะเลยครับ
แกะเลยแล้วกันนะ แกะเลย
แกะเลยครับแกะเลย
แกะเลยแกะแล้วเจ้าเนาะ
เป็นอะไรกับน้องเลียวปะเนี่ยเราเนี่ยเป็นอะไรกับน้องเลียว
โวยวายจังวะคลิปเนี้ย
เดี๋ยว
โอเค
นี่
อันนี้
แล้วนี่ อันนี้แหละด้านอันนี้เคลือบด้าน
อันนี้ของจริง
เราสั่งมาเป็นสติกเกอร์ทรงกลมนะครับเป็นโลโก้ใหม่ของช่องเราอ่ะดูอันนี้เป็นโลโก้ใหม่ของช่องเรานะครับ
สวยมาก
ฟรี <laughs> เดี๋ยว
ลองเลยใช้อย่างนี้
ลองเลย ใช่
ทำอย่างนี้ปั๊บ
ป้า
แต่แล้วจะมองเห็นลำบากหน่อยอันนี้
ป้า
ปั๊บมันจะช่วยในการมองปั๊บ
จะมองเห็นลำบากหน่อยอย่างนี้
จะเปลี่ยนแนวแว่นได้นะครับ
ส่วนเสื้อ
เสียดายจังเอามาคืนก่อน
เราไม่สกรีนแล้วก็อย่างนี้ได้ก็ได้ เนี่ย
นี่ครับ
บอกข่าวดีก่อน เราจะมีเสื้อลายนี้ออกมาขายด้วยนะ ถ้าเราทำ
ถ้าเราทำ
ใช่ ถ้าทำก็น่าจะมีขายนะ
เราต้องทำก่อนนะใครอยากได้ยังไงติดต่อกันไว้เลย
แต่นี้เราจะแจกไหมให้ฟรีไหม
ไม่มีคนอยากได้หรอกมั้ง
แต่ต้องมารับเองอ่ะ
ต้องมารับเอง
ขี้เกียจส่งเราเอาเม้นมาก่อนแล้วกันยังไงเดี๋ยวว่ากัน
ถ้าชอบกันเยอะจริงเอาไปแปะตูดช้างอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปแปะแล้วก็ได้สติ๊กเกอร์เนี่ย
หมาแถวบ้าน
แปะพ่อแปะแม่ใครก็ได้
ขอบคุณ
แปะก่อน
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับ gogoprint นะครับ
คืองานดีงานละเอียดมากคือจริงๆเนี่ยมันมีแบบพวกนามบัตรมีอะไรพวกนี้ด้วยนะแต่ว่า
ทำทุกอย่าง
เราไม่ได้ใช้นามบัตรแล้วอะสมัยเนี้ยของเราก็เลยเลือกที่จะเป็นสติกเกอร์อะไรอย่างงี้
เราเลือกเป็นนกพิราบแทน
<laughs> เดี๋ยววันนี้จะเอาไปแปะรถไอ้ยิ้มด้วยคือเยอะมากเยอะจริงๆเยอะจนไม่รู้จะแปะอะไรตอนนี้
นี่แหละเราก็เลยต้องมาเปิดโชว์กันนิดนึง
เราเลยทำอย่างนี้แทน
ว่า ใช่ไม่อันนี้มันเป็นอย่างนี้เนี่ย
เออ
สุดยอด
เสียงดังดีเว้ย เดี๋ยวเราจะสติ๊กเกอร์เนี่ยไปแปะโปรโมทสินค้าเราหน่อยไปปล่อยไปแปะที่ห้าง
ไปปล่อยอีกแล้ว
ไปแปะรถชาวบ้านไปแปะที่ห้าง จะได้มีโลโก้เราอยู่ทุกที่เนาะ
โอเค
ยังไงก็แปะเป็นคนๆไปได้ประกันตัวถูกนะ บ้าแล้วไง
น้องๆช่วงเนี้ยอยากดูคลิปอะไรกันเม้นดิ หงุดหงิดมากเลยตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ลงคลิปแกล้งไปบอกอยากดูแต่ไม่ดูกันแต่ลงคลิปเดินตลาดนัดดูกันเต็ม
เอาหน้าก็แล้วแต่เขาอยากดูแล้วก็แล้วแต่
อยากดูอะไรก็เม้นมานะ
ไปแล้วเด้
ไป
ไป
อ
เอาไปแปะกัน
บ๊ายบายครับ
ไปเลย ไปเลย
ไปแล้วนะครับไปเลย โอเค
แปะเลย
เดี๋ยวทำไมชีวิตกูเนี่ย โอ๊ยติดอ่ะ โอ๊ยติดอ่ะ
ผมลอก
โอ๊ยติดอ่ะ โอ๊ยติดอ่ะ
เดี๋ยวใจ
แกะแล้วนะครับแกะเลย
ไปเลย
เรามาแปะรถคุณยิ้มกันก่อนนะครับประเดิม
ทำไมไม่แปะหลบมุมตรงนั้นวะ
ใช่
พอดีมุมพอดีเนี่ยตรงเนี้ยคนจะเห็นเยอะที่สุด
ใช่
นี่ สลักชื่อไว้นะครับ ให้เขาตามมาด่าทีหลัง
เอ็มเคก็แปะ
นี่ครับ เราแปะทับเขาไปเลย ไปนี่ครับแปะไปเลย ไป
เดี๋ยว
ตีนสุดท้ายเราก็จะมาปิดจ็อบที่ MK นะครับ แปะไว้เป็นโลโก้
ไปเลย
ไปเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง ozrealman จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆอย่างนี้อีกนะครับ